สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มจะใกล้สิ้นเดือนนะ เริ่มจะขึ้นใกล้สิ้นเดือน เริ่มจะ ขึ้นเดือนใหม่พฤษภาละ นะครับ สำหรับท่านที่ ไม่สามารถ เลื่อนผ่อนชำระ รถได้นะครับ ทางเราเนี่ยเราก็สามารถช่วยเหลือท่านได้ เรารับซื้อรถ ปิดไฟแนนซ์ให้ หรือว่าจะรีไฟแนนซ์อะไรเงี้ย นะครับ ให้คำปรึกษาได้ นะครับสำหรับท่านที่ไม่สามารถเลื่อนผ่อนชำระรถได้นะครับ ปิดไฟแนนซ์จะดีกว่า เพราะว่า มันจะไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ แล้วก็บริการปิดไฟแนนซ์ให้นะครับ แต่ว่าผมอยู่โซนกรุงเทพนะครับ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องหาทางมานิดนึง มาปิดไฟแนนซ์ที่กรุงเทพนะ เพราะส่วนใหญ่ เล่มไฟแนนซ์จะอยู่ที่กรุงเทพนะ ครับ หรือถ้าเป็นต่างจังหวัดก็คง ไม่ไกลมากได้นะ นครปฐม ปทุม สมุทรปราการอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าไกลๆมากคงไปไม่ไหว นะครับ เราก็มีบริการไปปิดไฟแนนซ์ให้ซื้อรถ มาได้นะครับ แต่ถ้าอยู่โซนนี้ก็จะดีหน่อยฮะ ขับมาแป๊บเดียวปิดปั๊บได้ตังค์จบนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ติดแบ็คลิสต์นะครับ ก็มีนี่มีลูกค้ามาปิดเรื่อยๆนะครับ บางท่านเขาต้องการซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยไอ้ต้องการซื้อบ้าน เครดิตไม่พอก็ต้องปิดยอดรถก่อน นะครับ เพื่อที่จะให้บ้านผ่านนะครับ แล้วก็ไปค่อยซื้อรถใหม่ครับนะครับ นะ ก็ต้องยอมนะ ครับ มาปิดมาซื้อคันเดิมก็ได้นะสมมติว่าท่าน ซื้อบ้านแล้ว เครดิตไม่พอเขาบอกให้ปิด ยอดรถก่อนก็ปิดนะปิดเสร็จก็พอบ้านผ่านเสร็จก็มาจัดไฟแนนซ์รถใหม่ <laughs> ก็ได้นะก็ไม่ยากก็เป็นวิธีหนึ่ง นะครับหรือว่าท่านอยากจะเปลี่ยนรถไปเลยก็ได้นะเปลี่ยนรถไปขับ รุ่นใหม่บ้างแบบใหม่บ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านไหนที่ ยื่น พักชำระ ค่าผ่อนรถ ไม่ได้นะครับ ก็ มาปรึกษาเราได้เรายินดีให้คำปรึกษาในการปิดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์นะครับ เพราะว่าถ้าติดแบล็คลิสต์แล้วเนี่ยจะผ่อนรถคันใหม่ๆก็ยากแล้ว จะไปซื้อเงินสดแสนสองแสน รถมันก็ 80-90% นะครับ จะไปใช้งานหักโหมก็ไม่ไหวนะแล้วแสนสองแสน นะครับแต่มันก็ซ่อมได้นะรถพูดถึงแสนสองแสนมันก็ซ่อมใช้ได้อะผมก็มีใช้อยู่แสนสองแสนก็มี 3-4 แสนก็มี นะครับมันก็สตาร์ทติดขับได้แต่ว่าผมไม่ได้ขับไปไหนไกลมากช่วงนี้ ย้าย คอนโดมาอยู่ใกล้ที่เต็นท์ละ ขับ กิโลเดียวมั้ง <laughs> ไม่ถึงกิโล นะครับถึงที่ทำงานถึงเต็นท์ละว่าคอนโดกับเต็นท์ห่างกันนิดเดียว ก็เลยไม่ได้ใช้รถเยอะมากนะใช้ใกล้ๆไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกลๆด้วยช่วงนี้ นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ